สวัสดีครับวันนี้เราจะมาปลูกหญ้ากันนะครับเพื่อที่จะใช้พื้นที่ที่เห็นเนี่ยนะครับในการที่จะหว่านเมล็ดหญ้าซึ่งเป็นที่ดอนเราเลือกที่จะใช้หญ้ารูซี่นะครับซึ่งตอนแรกตั้งใจว่าจะปลูกหญ้าเนเปียซึ่งได้ปริมาณต่อพื้นที่เนี่ยมากกว่าแต่เพียงแค่ว่าการเก็บเกี่ยวการตัดแล้วก็การให้น้ำการดูแลรักษาหญ้าเนเปียอาจจะมีความ ละเอียดหรือการใส่ใจเรื่องการให้น้ำมากกว่าดังนั้นเมื่อเป็นที่ดอนดินกึ่งทรายลักษณะเช่นนี้จึงเลือกที่จะใช้หญ้าลูซี่มาหว่านนะครับ ซึ่งอัตราที่เราใช้เมล็ดหญ้าลูซี่ก็จะใช้ปริมาณสามกิโลกรัมต่อพื้นที่หนึ่งไร่นะครับดังนั้นการที่ใช้หญ้าลูซี่ก็คาดหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การตัดการเก็บเกี่ยวแล้วก็การนำไปบดการผสมในอาหารทีมอานั้นจะสามารถที่จะทำได้โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการสับเนื่องจากเครื่องในการที่จะผสมหรือ mix อาหารทีมอานั้นสามารถที่จะสับหรือตัดหญ้ารูซี่เนี่ยให้มีขนาดเล็กที่มีความเหมาะสมในการผสม เป็นอาหารทีมอาที่ เหมาะสมได้นะครับดังนั้นวันนี้มีผู้ช่วยนะครับคือน้องภูมินักศึกษาชั้นปีที่สี่นะครับแล้วก็นี่ก็ปิยพงศ์นะครับลูกศิษย์จบการศึกษากำลังจะรับปริญญาปีนี้มาเป็นผู้ช่วยในการที่จะช่วยกันหว่านเมล็ดหญ้าลูซี่นะครับซึ่งเมล็ดหญ้าลูซี่เราก็ได้นำมาจากฟาร์มรุ่งฤดีฟาร์มที่จังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งก็ขายในราคา กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับซึ่งเป็นเมล็ดหญ้าที่มีการคัดเลือกคุณภาพมีอัตราการงอกแล้วก็ความ ตึงความเต็มของเมล็ดค่อนข้างที่จะดีนะครับดังนั้นก็มีความมั่นใจถึงอัตราการงอกและการที่จะหว่านเมล็ดหญ้าลูซี่ในวันนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะหว่านเมล็ดหญ้านะครับเรามาถึงพื้นที่ก็ต้องใช้ รถไถในการไถดะนะครับแล้วก็ มีการไถแปรนะครับก่อนที่เราจะหว่านแล้วก็อาจจะมีการกวาดหรือการที่เราจะเกลี่ยเพื่อให้เมล็ดหญ้านั้นมีการ ถูกดินกลบเล็กน้อยนะครับก่อนที่ฝนจะตกลงมาเนี่ยนะครับดังนั้นเมื่อมาอยู่กับรถไถเราก็จะ ร้องเพลงไอ้หนุ่มรถไถสักหนึ่งเพลงนะครับในบรรยากาศวันหยุดวันนี้ครับ รถไถกำลังไถอยู่ด้านโน้นนะครับเราก็มาร้องเพลงกันทางด้านนี้นะครับ ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ หน้าพี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร แต่หัวใจ ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุง ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ไปเฟืองฟุ้ง วัน เจ้าเพลินเสียลืมป้า ลุงกลิ่นน้ำปรุงเสน่ห์เมืองกรุงเลิศลอย ไทยไร จนผ่านมันหัก อีการ้องทักพี่ก็ชักเศร้าซอย ห้าปีกว่าตั้ง ตารอ คอยหรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยในห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้ง นาน ป้า ลุงทางบ้านก็ห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้ง ตา จนยา คา สูงขึ้นมาท่วมหัวพี่ ไทยไร จนผ่านมันหัก อีการ้องทัก พี่ก็ชักเศร้าซอย ห้าปีกว่าตั้งตารอ คอยหรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยในห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้ง นาน ป้า ลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้ง ตา จนยา คา สูงขึ้นมาท่วมหัวพี่ ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ ถ้า พี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร แต่หัวใจ ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุง ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ไปเฟืองฟุ้ง วัน เจ้าเพลินเสียลืมป้าลุงกลิ่นน้ำปรุงเสน่ห์เมืองกรุงเลิศลอย ไทยไร จนผ่านมันหัก อีการ้องทักพี่ก็ชักเศร้าซอย ห้าปีกว่าตั้ง ตารอ คอยหรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยในห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้ง นาน ป้า ลุงทางบ้านก็ห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้ง ตา จนยา คา สูงขึ้นมาท่วมหัวพี่ ครับภารกิจการหว่านก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเพียงแค่หนึ่งเพลงก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจการหว่านเมล็ดหญ้าลูซี่นะครับสำหรับวันนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ครับพอร้องเพลงจบพอดีหนึ่งเพลงก็หว่านเมล็ดหญ้าเสร็จพอดีนะครับในพื้นที่ สี่ไร่กว่าๆนะครับซึ่งเราเองก็พยายามจะปลูกหญ้าลูซี่นี้ไว้เพื่อที่จะตัดไปผสมเป็นอาหารทีมอาสำหรับกิจกรรมภารกิจวันหยุดนี้ก็ ถือว่าได้ปลูกหญ้าไปใช้เวลาไปสองชั่วโมงนะครับรวมทั้งการมาดำเนินการ เตรียมพื้นที่แล้วก็หว่านเรียบร้อยนะครับถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจครับ ใช่ โย ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยาคา สูงขึ้นมาท่วมหัวพี่